Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
ครับผมก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมก็จะมีรถ Honda Civic สวยๆมาให้เพื่อนได้ชมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้เพื่อนได้ชมนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของรถกันเลยนะครับ ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวหน่อยครับพี่
ผมชื่อชายนะครับผม
ชายนะครับ มาจาก เอฟ ดีเพชรเกษมนะครับ
เอฟดีเพชรเกษมเหมือนกันครับ
นี่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ารถเขาทำเป็นอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากสีก่อนนะพี่
ครับ เป็นสีน้ำเงินครับผม
สีน้ำเงินนะครับ
ผสมผสมเองครับ
อ๋อนี่ผสมเองใช่ไหมพี่
ใช่ครับพี่
อันนี้เราทำที่ไหนนะพี่ ตัวสี
อ๋อ เป็น เป็น เป็นอู่ของที่ที่บ้านครับผม
อ๋อ โอเค กันชนหน้าแล้วพี่
อันโทน่าเป็นตัว Type R ครับ
กันชนหน้าเป็น Type R นะครับ คันนี้มีทีเด็ดอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวค่อยไปดู แล้วก็ตัวกระจังหน้าพี่
ก็เป็น Type R เหมือนกันครับ
นี่กระจังหน้าเป็น Type R นะครับ ฝานี่เป็นอ่า
ตัวชิปชิปสปอร์ตครับ
ชุดสปอร์ตนะเป็นคาร์บอน อันนี้เป็นงานของใครนะพี่
จำไม่ได้แล้วเหมือนกันครับนานนานมากแล้ว
อืม คือนี่ใส่มานานแล้วใช่ปะ
ครับหลายปีมากแล้วครับ
ข้างในก็มีรางน้ำครบนะ
ใช่มีรางน้
สวยๆเลย คันนี้โอ้ยังสียังใสอยู่เลย จอดปกติจอดตากแดดไหมพี่คันนี้
ำ <laughs> ไม่ครับจออยู่ในในร่มอยู่ที่บ้านไม่ค่อยได้ใช้ด้วย
อืม
แต่ก็ใช้ละใช้กลางคืนอย่างเดียว
โอเค เดี๋ยวดูในส่วนของล้อพี่
ครับ
ล้อเป็น อ่าซี
เป็น
ยี่สิบแปดเนาะ
ครับ
ขอบเป็นขอบอะไรนะพี่
เป็นขอบสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด อ่า
แปดจุดห้า
กว้าง แปดจุดห้า นะ
สามสิบ
อืม เนี่ยที่ แล้วก็มีตัวเบรกพี่ เบรกกับจานนะพี่
ครับ
เบรกนี่กี่มิลนะพี่
สามร้อยสามสิบครับ
สามร้อยสามสิบนะ ตัวปั๊มนี่มันกี่พอร์ตได้เลยพี่ ปั๊มเบรก
น่าจะสี่หรือหกผมจำไม่ได้สี่หรือหกนี่แหละผมจำไม่น่าจำไม่ได้เหมือนกันพี่
อืม เบรกเป๋าปั๊มปั๊มกับจานขนาดนี้เราไปเร็วก็น่าจะอยู่หนึบเลยนะ
ครับ
ใช่ปะ นี่คันนี้ออกออกกลางคืนนะส่วนมากเคยไปวิ่งแบบ หลังถนนที่ไหนบ้างวะเนี่ย
ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้ไปครับผม
<laughs> ไม่ค่อยได้ไปนะ
ส่วนใหญ่เป็นสายบันเทิงมากกว่าไม่ค่อยได้ ไอ้นี่มากมาย
อืม
ไม่ค่อยได้ออกไปซิ่งกับเขาครับ
โอเค แล้วตัวโช้ค strut อะพี่
อ๋อตัวนี้เป็นเป็นโช้ค Silver ครับ
Silver Neo Max ป่ะพี่
ครับเป็นตัวปรับสี่สิบระดับ
ใช่ไหม โอ้สี่สิบระดับนะครับคันนี้แต่คันนี้โหลดลง โหลดลงเยอะมากเลยนะ
นิ้วสอดนะครับพี่ อ่าฮะ
ดู
ไม่ถึงนิ้วหรอกนิ้วนึงยังเข้าไม่ได้พี่
นิ้วนิ้วเออ
ประมาณนิ้วสอด
นี่เราตั้งไว้แข็งไหม
ตั้งไว้ ที่สามสิบครับ
สามสิบ
ให้มันแข็งว่าหน่อยหนึ่ง
ว่า
เกินครึ่ง
ต่ำเลยนะ
อืม
โอเค เดี๋ยวภายในเราค่อยดู ดูข้างหลังกันนี่ นี่เป็นท้าย Si นะ
ครับ
ท้าย Si อเมริกานะครับ อันนี้ผมถามหน่อยการติดตั้งของมันเนี่ยมันต้องแก้ไขอะไรไหม
คือมันต้องเปลี่ยนฝากระโปรงหลังแล้วก็ยึดยึดตัวนี้แหละตัวนี้ใหม่อย่างเดียว
อืม
คือเจาะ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 ขาขาใส่ไฟใหม่อย่างเดียวครับ
แต่เบ้านี่เบ้าเดิมใช่ไหม
ใช่เบ้าเดิมอะไรหมดเดิมแค่แค่เจาะแค่ขาเดียว
เบ้าเดิมเลย
มันมันใช้ได้สองขามั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
แล้วก็เราก็แปลงไฟใช้ระบบไฟแบบแบบเดิม
เราก็ต้องเปลี่ยนฝาท้ายด้วยใช่ไหมฝาท้ายเป็นของมันเลย
เปลี่ยนฝาท้ายครับ ใช่ครับ
นี่ สำหรับใครที่สนใจอยากจะทำท้ายใจนะครับ ตอนนี้ก็มีหลากหลายแบบนะครับ Honda Civic นี่
ของเล่นเยอะรุ่นนี้พี่ของแต่งเยอะมาก
ใช่ ตอนนี้ก็มีพัฒนากันเรื่อยๆนะพวกร้านร้านทำชุดแต่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีข้างในก็จะมีค้ำเคนะใช่ไหมค้ำเคสวยๆเลย
ครับพี่
โอเคเดี๋ยวเราดูภายในกันต่อ
ได้ได้ครับ
นี่ภายในก็มีพวงมาลัยนะ ใช่ไหม
ครับ
พวงมาลัยนี่เรา
เป็นของ
เขาเรียกว่าอะไรนะ โบเทคอะนี่เวอร์เทค
วอเทคครับผม เป็นตัวสิบดาว
เวอร์เทคสิบดาวนะครับ ตัวคอมันนี่มันเป็นของมันเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับเปลี่ยนมาครับเปลี่ยนเป็นเป็นคอพับครับ
อืม
มันสามารถพับพับพับได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เคเหมือนกันเลยนะครับนี่ตัวนี้พวงมาลัยโบเทคนะครับ แล้วก็มีเบาะพี่เบาะเป็น Recaro
ครับเป็นตัว
อันนี้อันนี้
เอส อาร์ เจ็ด ครับ
อ๋อเป็นทรงเป็นตัวของ เอส อาร์ เจ็ด เลยนะครับนี่
ครับ แล้วก็มีราง
ดูพร้อมราง ตัวนี้เราจบได้มาเท่าไหร่นะพี่
เบาะเบาะซื้อ มานานมากแล้วเป็นมือหนึ่งซื้อมาพร้อมรางน่าจะ เจ็ดหมื่นกว่าบาทอะพี่ผมจำไม่ได้
อืม การใช้งานนี่โอเคนะ
ครับเหมาะสำหรับคนตัวใหญ่หน่อยครับพี่เป็นรางเป็นปีก
ใช่ไหม ให้ดูข้างหลังนะครับปีกหลังมัน
เตี้ย
นี่ Recaro นะครับ สวยๆเลยคันนี้ เบาะนี่ก็รักษาดีมากเลยนะ ใช่ไหม
ใช่พี่โอ้โห
ราคาแพงก็ต้องรักษาดีหน่อย อย่างนี้ใครมาทำเลยนี่
ถึงต้องหาอะไรมาคุมไว้อะพี่เวลาเรานั่งเงี้ย
อืม
กลัวมันเป็นลงเป็นอะไรเขาไปนั่งติดอะไรมาแล้วเป็นคราบเป็นด่างๆส่วนใหญ่ที่ มันจะเป็นด่างไงนึกออกไหมพี่ผมก็เลยเอามาลองดีกว่ายอมไม่สวย
ใช่ใช่ใช่
เอาแบบนี้ดีกว่าครับ
อืม โอเค ห้องเครื่องมีอะไรให้ดูไหมพี่
ไม่มีอะไรเป็นเดิมๆมาเลยครับ
ไม่มีนะ โอเค ตัวตัวท่อไอเสียอะไรพี่
ก็เป็นตรง เจ เอส ธรรมดาเนี่ยครับ
เป็นปลาย เจ เอส นะ
ครับผม
นี่ สวยเหมือนกันนะครับคันนี้ นี่เราเดินถึง header ไหมหรือว่าเฉพาะปลาย
ไม่ครับแค่ปลายอย่างเดียวครับ
เฉพาะปลายอย่างเดียว
รถเดิมๆเลยไม่ได้ไม่ได้มีอะไรแค่เราชอบความสวยอย่างเดียวเราไม่ค่อยได้เน้นแรงมากเท่าไหร่
โอเค นี่นะครับสำหรับ F อ่า Honda Civic fd สีน้ำเงินคันนี้นะครับ สวยๆเลย ข้างหน้าก็เป็นอ่าฝาชิปสปอร์ตนะครับ กัน กันชนหน้าก็จะเป็น Type R นะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมก็โอเคนะครับสำหรับ Honda Civic สีน้ำเงินเป็นตัว ท้าย Si คันนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนทุกคนคงถูกใจนะครับ ครับก็สำหรับสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ